ก็สบายดียามเช้าๆพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งมองใช้มองไว้แต่ว่านเนาะก็มา ใช้อ้ายไปยามเบิ่งเนาะ หัวขาวพอกผ่อนพี่น้องเอ้ย ย่อมย่อมสีขาว ว่ามันสิถือหรือบ่ถือเนาะใส่ไว้สองมื้อแหละ ไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันไปมีหยังก็ได้ แสงแดดอ่อนพี่น้อง ลุ้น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 ช่วยกันพี่น้อง พี่ใหญ่กำลังเดิน กำลังเดินไปพี่น้อง กะกันแห้งแล้วพี่น้องกะกับบ้านฝนตกลิ้นให้บ้านนี่ครับเมื่อคืนก็นิดนิดนึง ก็ถือว่าซุ่ม ถือว่ารอดตายไป ถือว่าจะได้ดำอยู่พี่น้องโอ้ยแดงเบิดผุนน่ะมันบ่ได้น่ะ แต่ตกบ่แห้งพี่น้องตกพออันนะ ขี้ไทยฮ้อนบ่เปียกพี่น้องเอ้ยฝนก็ได้ ชาวนาปีนี้เงินเฟ้อฝนบ่ตก ตัวพี่ใด ตัวพี่ใด
เออ บาด
เห็นใดตัวได้รุดน่ะ
ทางนี้
ตัวนี้ก็รุดกันนี่
ใช่
รุดพวก
ข้าวมึงแล้วนี่
ฮะ
ข้าวเออกูเราเคยเบิ่งนี่ข้าวตัวข้าวมึงแล้ว
ยังยังเบิ่งเบิ่งดู เฮาเฮาเบิ่งตัวนี้แหละนี่เฮาเฮาว่าตัวนี้ถือเด้นี่ มา
โอ้ลูกขังนะ
เออๆทราบมาเบิ่งรถ ลุ้นลุ้นลุ้นกันพี่น้องว่าพี่ชายสิได้บ่
โอ้ยมัน
น้องปอดสายพี่น้อง เอาคำเลี้ยงพี่แล้วนี่ เจ็ดสิบห้าธงปลานิลมันเนาะ
น้ำเม็ดน้ำไหลฝนตก
ปูตอนหัวอาหารตอนสอบที่สามนี่ ว่ามันจะออกตายหมดเลยพี่น้องไอ้ปลานะ ช่วงเดือนสิบเอ็ดนี่แหละเดือนสี่เดือนสิบเอ็ดนี่แหละ พอดีมันหนาวบอกคำเลยอย่าเกลือเนาะหลังจากที่มันหย่าหนาวมา บ่เห็นจักโตเลยพี่น้องหรือว่าหายหรือว่าคนหลักก็บ่เข้าใจเนาะ ยังเว้าอยู่ยังแบบยังซ้ำใจอยู่บ่คำก็ได้ลงทุนไปเบิดไป ห้าพันแปด พี่น้องเอ้ย ถึงปลาถึงหัวอาหารเนาะถึงแหย่งกั้นแล้วก็ อุปกรณ์ทุกอย่างนะพี่น้อง บ่ได้จักบาทเลยพี่น้องเอ้ยขาดทุนเลย มันยังแต่ปลาใหญ่โตสองโตยังเป็นปลายังเป็นประมาณ สองสาม โลพี่น้องเอ้ย มันบ่อนแห้งขนาดแต่เอาเคยตึกได้แต่ ปลาขาวมันตัวละโลปลายกับปลาปลาจีนนะพี่น้องได้อยู่ตัวโลปลาย เมื่อก่อน กล้องบ่ชัดเจนขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
โอ้ย มีเอ๊ะ อยากเลย ใจมาก
จกเพิ่มพี่น้องเอ้ย ข้างนี้นี่ พอดีเลย รถสิบล้อลงบ่เห็นหลังเลยพี่น้องเอ้ย ประมาณเลิกนี่หาไว้ก็หาเม็ดพุ่นแหล้วพี่น้องเอ้ยเลิกนะความเลิกของมันนี่ เฉพาะน้ำนี่สี่เม็ดนี่
ชั่วเลยนี่ อ๋อ มีเมียไปแล้ว
ถือให้แน่เนาะพอได้เพิ่นไป ให้แม่ใหญ่ไปจำ <laughs> ของน้องกินน้ำแน่ เพิ่นก็เพิ่นก็เอามาลงหาทงอีแม่ใหญ่ปีนี้ปล่อยให้แม่ใหญ่ปล่อยเองเลย บ่คำบ่ปล่อยเลย
ตัวนี้เนาะ
ถือว่ามุ้ยโศก รุ่นรุ่นพี่น้อง อืมใส่ซองดางมาได้นี่ไว้นี่
โอ้ยอัดนี่ โอ้โหจะแท้อ่ะ
น้ำใสแล้วปีนี้น้ำถือว่า
โอ้คุณน้องมอง
เลี้ยงปลาได้
โอ้ยเฮ้ย
เป็นได้เฮ้ย
กูยาก
ฮะ
กูยากนี่ก่อน
มันกู้ยากบ่
โอ้ยคุณน้องลุกเลย เอาเลยเนี่ย เขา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 
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยมองไปรอบๆใช่เบิ่ง มีแต่ขี้ไถ แต่ข้างล่างเพิ่นดำไปสองสามไห่บ่หน้าบ่กลมเพิ่น สาว สาวหลาบ้านนา
โอ้ยอันนี้ก็ขวข้างนอก นี่ไง อย่างนี้เราเราเราจะบ้างไหม
ยังเบิดพี่น้องเอ้ย
รู้ไปแล้วรู้ไปแล้วอย่างเดียวคนเลย รู้เจ้ มัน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 ไปกองเราเรา
ดูอุ้ยพี่น้อง ลืมให้เบิ่ง เดี๋ยวว่าค่อยตู้ระดับแบบว่าสามโลหรือสี่บ่ว่าว้าวโพดพี่น้องเอ้ย โป้น้ำกระจายเลย <laughs> ตำมองจะรุดนี่มองนี่ ตอนนี้ตำจะรุดเนาะ
ง่ายเลย
ใหญ่ฮักก็ได้พี่น้องพอ ปอดตะ บ่ได้เบิ่งสอดเด็ดเลยว่ะ ขึ้นมาเบิ่งอีกแน่ ถึงแฮแฮบ่อยู่เลยพี่น้องขาดเลย บอกคำมาประมาณสองโลปลายหรือสามโลนะ กาเบิ่งเด้นี่ สิเป็นปลาขาวมันบ่หรือสิเป็นปลาจีนก็บ่ฮู้
กินเพิ่นก็ได้ชมเพิ่นได้กินนี่
ฮะ
ในสุดเลย
บ่
โลคุณบ่ได้ กินนี่
โอ้
ใหญ่ก็
รุ่นรุ่นรุ่นพี่น้อง ขาดปุดเลยบ่ ตัวใหญ่ขนาดนี้พี่น้องมันเอาเอามันบ่ได้น้ำมันเลิก กลัวจะว่ากลัวเฮาสิหว่านแหลงไปนี่ มันไปแล้วเพราะมันเลิกแห้งเกิน แหผัดบ้าแหลูกแหผัด เบาพี่น้องเอ้ย ต้องใช้ระดับแหของเนาะลูกแหยางน่ะ โอ้ไม่ ถือบ่
บ่ได้ รุดออกเลยเรียบร้อย
อันได้หลุด
โอ้ยตายแล้ว
ตำแห้งพอเนาะ
โอ้ย
อ๋อเห็นบ่บ่เมื่อกี้
อยู่แล้ว
<laughs> บ่น้อยจังเพิง โอ้พี่น้องเอ้ย เห็นได้เด้ ยันยันมันบ่อยู่นะพี่น้องน้ำฝนตกหลายๆมันน้ำขึ้นเต็มพังนี่หาวิธีอยู่
โอ้ รู้มันมันพันอยู่ได้นี่
เออ
รุดเลยนี่มันบ่นี่
แล้วมันถือเนาะ
โอ้ย
มันบ่อยู่พี่น้องมัน ตะข่ายน้อยไปเรือมองน้อย
รับ จะรับมันเลยนี่ รับหก
สองดางรุดบนสองดางนี่ดางน่ะก็รุดนะพี่น้องนะ ถอนแล้วเนาะเนาะ โอ้ยขึ้นใหญ่เลยเมื่อกี้เนาะ บัว เลยอุ้ย สมปลีว่าปานคุยตู้ <laughs> อันลีกายมามันบัวโอ้ยหมอปานคุยตู้เลยเพิ่นว่า
ใหญ่
จบแล้วทางขอยแล้ว
เจ้าขีบพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้พี่น้องเอ้ยรุ่นไปจนเมื่อยแฮะขาดเบิดมองเนาะตะข่ายเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นตะข่ายกันหกมันบ่แม่นตะข่ายเก้า มันตัวน้อยอยู่ตัวใหญ่เกิน ยายาคนสวย นางเอกซ่อง <laughs> กินข้าวยังนี่อาบน้ำยังนี่อาบน้ำแล้วพี่น้องนี่นาใสๆนี่ ป้าป้าป้าถูจ้าเร็วลูกถูจ้าเร็ว ถูจ้าเร็วเร็วเร็วถูจ้าเร็ว
รู้จัก
ถูจ้าเร็วเน่ถูจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เร็ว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 ถูจ้าเร็วน่ารักจริงๆนะ อุ้ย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 ป้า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  ป้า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 บ่ลูก ไปใส่ตะข่ายก็บ่ได้ลูกเนาะ เฮ้ยใส่หม่องอะ ตบใหญ่โพดพี่น้องบ่อนบัว โอ้ว่ามันว่ามันน้อย สองโล สามโลผมอยากปลา
มันได้ขี้ได้มันก็ขาดเลย ตะไคร้นิดหน่อย
ประมาณสองโลปลายนะ ซามันถือตะข่ายขาดนี่ ตะข่ายหกเบิ่งพี่น้องให้เบิ่ง ตะข่ายหกนี่บ่อยู่พี่น้อง
ห้าหกเลยหกกับเจ็ดนี่ยังบ่ อยู่โอ้ ข้าแล้วนี่ปลานี่
บ่อยู่
มองหกมองเจ็ดยังบ่อยู่แล้ว
ขาดเลย ยันยันเป็นยันยันเป็นตะข่ายเก่าเนาะเว้ย
มันเก่าอยู่เก่าก็แปดพอดี
นั่นนะคนนี่ บ่อยู่
หมอนี่บ่อยู่หมอนี่
ขนาดรุ่นนี้ยังบ่อยู่พี่น้อง
เก่าก็แปด
มันบ่อนเยอะมันมันบ่อน เยอะๆเฉยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ปลาตาบางใหญ่ยังบ่อยู่
เจ็ดได้นี่
น้องเจ็ดตัวนี้พี่น้องตัวนั้นหกเจ็ดบ่อยู่ ต้องระดับเก้ากับสิบสอง ทราบเบิ่งบ่อนเนาะ
โอ้ย เอาไปเลย
และโอกาสหน้าพี่น้องสิลองใส่สิให้เบิ่งว่ามันมารุ่นต่อไปว่าตัวใหญ่เท่าใดปลาตัวนี้ เนาะยาย่าคนสวย จบคลิปให้พ่อใหญ่ดิลูกเอ้ย มานี่ก็สิจบคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณ FC เบิร์ดสุขุสุคนผู้ติดตามเนาะ ขอให้เจริญเจริญเนาะพี่น้องสบายดี
สบายดี
ยาย่า
สบายดี
พี่น้ำมา เดี๋ยวถ่ายรูปนี่เร็วเร็วเร็ว
นี่นี่อ่ะนี่ลูกอ่ะ
ไว้ดีเด้อว่าต้นต้นต้นก็ว่า ไว้เราต้นก็
ใครมาเลยใครมาเลย
อย่าเร็วเร็ว
ใครมาเลย
ถ่ายรูปนี่
เอ๊ะมึงอีหอย เตะตัวนี้ หาลมไหล
ใครมาเลยนั่นนั่นนั่น มีมาแล้ว นั่นนั่นนี่เอ้ย